ลงวิดีโอพักนี้พ่อยายก็ไว้อาลัยให้พ่อเรานะคะให้ในหลวงท่านยายก็อยากส่งท่านถึงสู่สวรรคาลัยนะคะขอให้ท่านเป็นพ่อของเราทุกชาติไปค่ะ ยายลงวิธีแกะให้ดูแล้วนะคะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ ล้างแล้วก็แกะ นะคะ นี่ค่ะดูตัวเขาใหญ่มากเลยนะ ยายก็จะล้างให้เขาสะอาดนะคะทั้งสองด้านแล้วก็จะมาปอกเขา แล้วยายก็จะมาแกะเขา ปอกเขาเป็นรูเงี้ยแล้วก็ค่อยๆ แซะเขาเข้าไป เพราะว่ายายจะให้ เยื่อหุ้มข้างบนเขานะคะเราจะตัดเยื่อหุ้ม ที่อยู่บนเนี้ย เยื่อหุ้มที่อยู่ตรงนี้เลยอะบริเวณนี้เลยอะขาดออก เขาก็จะเปิดง่ายแต่ตอนแรกที่เราจะเข้าไปเนี่ยยากหน่อย ค่อยๆเข้าไป นี่ถึงละ ยายก็จะ ใช้มีดกระดกนะคะที่ยายบอกในวิดีโอนะเงืองมีดขึ้น <laughs> กระดกมีดขึ้นค่ะหน่อยหนึ่ง เพื่อที่จะเฉือนเขาข้างบนเนี่ยเห็นไหมคะยายกระดกขึ้นอย่างเงี้ย แต่ที่ยายจะเอาลงนี้ยายก็กระดกขึ้นเงี้ย เฉือนเขาเขาก็จะออกมา นี่ค่ะเสร็จแล้ว ค่ะหอยก็จะออกมาเป็นอย่างเงี้ย น่ากินเหมือนกันเนาะ แต่เขาสดมากเขาสดมากเลย พองัดเขาได้เสร็จก็คว้านเลยค่ะเนี่ย คว้านทุกครั้ง ยายก็จะตัดตรงเอ็นเขาตรงนี้ออกเพราะเวลาเรากินก็จะได้แกะง่ายนะคะ น้ำเขาก็เอาไว้ให้อย่างเงี้ยไม่ต้องล้างเขาหรอกเพราะเขาสะอาด มีหอยนางรมค่ะวันนี้ มาแชร์กันที่เขากินกันไม่เป็นนะคะ มีแต่คนไทยเราหรือเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยต่างชาติ เราจะชอบกิน ก็จะมีคนไปเก็บกันอย่างนี้นะก็จะมีประเทศเอเชียเรานี่แหละแต่เดนมาร์กเขาไม่กินกันนะคะน้อยคนที่จะกินเขาจะกินแค่บีบมะนาวใส่ตัวเดียวจบเขาก็ไม่กินกันอีก เริ่มเลย บีบมะนาวก่อนตัวบีบมะนาวก่อนเนาะ เขาอุดมสมบูรณ์มากโอ้ยเยอะมากยายแบบ ไม่คิดนะว่าจะอะไรจะเยอะขนาดนี้ตอนที่ไปเห็นตอนแรกนะกรี๊ดสลบเลยกรี๊ดกันร้องลั่นเลยแบบโอ้โหอะไรจะเยอะขนาดนี้ นานพอนานๆไปก็เริ่มชินว่าเออโอเคเขาอุดมสมบูรณ์เพราะคนที่นี่เขาไม่กินกันเนาะ ก็เลยเสร็จ yainang ไป หวานปาก yainang ไปไม่มีใครกิน ยายกินยายก็มาเจอที่ที่แบบอุดมสมบูรณ์มาก ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเขาจะเยอะขนาดนี้ นั่นแหละค่ะมากินกัน อุ้ยดูสิพ่อแม่พี่น้อง เอาสว่างครับ เดี๋ยวนะยายลดไฟลงก่อน สว่างไป นั่นแหละค่ะยายก็ไม่คิดว่าเขาจะเยอะขนาดนี้ เนาะ มากินกัน หวานจ้อยเลย เราก็จะเริ่มด้วยน้ำพริกเนาะ แล้วก็น้ำพริกเผา โอ้ยทำไมเขาเข้ากันอย่างเงี้ย ยายลืมบีบมะนาวทุกครั้งเลย บีบมะนาวเนี่ยมันช่วยแก้ดับคาวไปเลยเนาะ ดับแบบ หอมเจียวของที่นี่นะคะยายไปซื้อมาไม่ได้เจียวเองหรอกซื้อเข้ามา จะเป็น กรอบถูกใจที่นี่เขาก็จะกินหอมเจียวเหมือนเรานะคะแต่เขาเอาไปชุบแป้งทอด มาค่ะมา ตัวเขาเนาะอย่างใหญ่เลยค่ะใหญ่มาก เข้าฝ่ามือยายอะ ยังใหญ่เลยค่ะ เนื้อเขาที่สด หวานอย่างนี้เลย สดมาก กินมานี่แบบว่ายายไม่เคยแพ้นะคะกินที่นี่ไม่เคยแพ้ โอ้ย แฟนๆก็บอกอู้ยายอยากเก็บด้วยยายก็อู้มามาค่ะมาเก็บด้วยกัน คนที่นี่นะคะถ้าเขาไปเก็บเนี่ยเขาเอาน้ำจิ้มไปด้วย เพื่อนยายอย่างเงี้ยเวลาไปเก็บเอาน้ำจิ้มไปด้วย ต้องหาอะไรเขี่ย พ่อแม่พี่น้องดูสิคะ ยายขอกินกับ กินกับช้อนเนี่ยเพราะว่าเขาตัวเขาใหญ่มากค่ะ หวานจ้อยอ่ะ ก็จะไม่คาว ไม่มีคาวเลย ตัวเขาเนี่ยจะกรอบกรุบนุ่ม กลิ่นหอยนางรมแทบไม่มีค่ะเพราะโดน น้ำพริกโดนน้ำพริกเผาเรากบกินหมดแล้วก็มะนาว พอกินเข้าไปรสชาติก็จะหวานหวาน กัดเข้าไปเจอผักกระถิน หวานเข้าไปอีกข้างในแล้วผักกระถินนี้พอกินเข้าไปหลังจากกินผักกระถินเข้าไป ความหวานผักกระถินก็ยังอยู่ในปากเราอยู่นะคะ แล้วก็ได้ความกรอบของหอม ความเปรี้ยวของน้ำพริกเราแล้วก็ความหวานของน้ำพริกเผา ได้ ความเผ็ดของซอสพริกเนี่ยอู้รวมกัน มากินด้วยกันค่ะ บีบมะนาว น้ำจิ้ม อะไรนะน้ำพริกเผาไปแล้วเนาะแล้วก็ หอมเจียวค่ะหอมเจียว ซอสพริก โอ้ย <laughs> มากินด้วยกันค่ะ ยาย ตัวสุดท้ายแล้ว กินไปกี่ตัวเนี่ย6-7 ตัวแล้ว นี่ก็6แล้วเนี่ยตัวเล็กๆอีก มะนาว น้ำจิ้ม น้ำจิ้มใหญ่ก็ปั่นเอาเนาะกระเทียม รากผักชีปั่นเอานะคะ เอา สุดยอด เสียดายก้านเขา ยายก็ <coughs> นี่แหละค่ะนิดๆหน่อยๆเนาะ มาให้แชร์ให้ดู เพื่อจะ จิตใจดีขึ้นนะคะ ค่ะเจอกันใหม่ค่ะ นะร่ำรวยทุกคนค่ะ